มีแต่ฝันว่าได้กินลาบนี่แหล้วแต่ละมื้อ
ค่ะที่ผ่านๆมานี่เคยได้โศกเคยมีอีหยังแปลกๆบ่ค่ะที่
ฝัน
ที่อยู่นี่
นะครับ
ที่อยู่นี่เคยมีเพิ่นมาบอกมาหยังบ่ค่ะ
มันก็เพิ่นก็บอกกระดอกแต่ผมบ่เล่นเลขไหม ได้มาตัวเดียวก็บ่เล่นเพราะว่า
อ๋อ
ตั้งแต่ล่ะ ถ้า
เป็นคนบ่มัก
ก็เจ้ากันแล้วก็จ่ายครึ่งเดียวผมเลยบ่มักไหม
อืม
ได้ตัวเดียวเขาสิซื้อสิเขาเจ้าก็ว่าเขาเลขกันจังซี่ไหม
ก็เลยเป็นคนบ่ค่อยอันนี้ทั้งนี้
ครับแม่น แม่นผม
แต่ว่าก็เคยได้ตัวเลขมาได้บอก
ได้เลขมากก็บอกก็เจ้าซื้อจังซี่แหล้วก็ธรรมดาแต่
มีแต่บอกคนอื่น
ของครับบ่มักเลข เพราะว่า
คนบ่มักก็มักสิกินเนาะ
ครับ
แม่นค่ะ
เพราะว่า เจ๊งก็ย้อนขายเลข
อ๋อเคยนี่มาแล้วก็เลยพัก
ครับแม่น ขายเลขลูกพ่วยก็ต้มแหน่ บาดที่นี่ก็ ซื้อเขาแหน่จังซี่ เมียเก่านั่นเองครับก็เลยถอย
อ๋อ
ครับ
วันนี้ช่วงหลังๆมาเนี่ยก็ได้เคยได้ฝันได้ตัวหนึงเพิ่นมาบอกตัวหนึงสิก็ได้แต่ว่า
แต่ที่บ้านผมเขาซื้อ เลขที่บ้านนี่ครับ28
งวดนี้บ่ค่ะ
แม่นก็เจ้าว่าเลขจับมือทางนี้ว่ามันเต็มเบิดแล้วนี่
28นี่
แม่น
เอาเลขดังมาแต่ไสค่ะ
บ่รู้แต่ว่าก็เจ้าฝันเกี่ยวไปซึ่งก็จะถือเพื่อโตสองโตจังซี่แหมซุ่มผู้เฒ่าก็จะซื้อ
เพิ่นฝันเกี่ยวบ้านเลขที่
แม่นก็จะฝันเกี่ยวนี่ล่ะ
บ้านนี่
เพิ่นเบอร์โทรบ่นี่มันสิออกอยู่นี่แล้วนั่นก็ออกอยู่งวดรถมอไซค์ มันสิออกวนอยู่นำพวกผมเนี่ยเลขมงคลเลขเบอร์โทร นี่ที่บ้าน
มันสิวนไปอยู่นี่
แม่นครับ ครับถ้ามันสิถือว่าถ้ามันสิออกนะ
วันนี้งวดนี้มีฝันอีหยังวันนี้ค่ะมีฝัน
บ่มีแต่ฝันได้กิน ลาบงัวน่ะ
ฝันว่าได้กิน
เป็นงาน
ฝันว่าได้กินลาบงัว
แม่น
กินอยู่บ้านบ่ค่ะ
แม่นกินอยู่เรือนงานคล้ายๆเป็นงานจังซี่แหม บ่เป็นเรือนบ้านเจ้าของ
คล้ายๆ แต่ว่าอั่นคันคิดมักนี่คิดมักเลขตัวใด
โอ้ยผมจักสิว่าแน่นอนแต่ผมบ่เล่นเลข ครับมีแต่ซุมื้อก็ ฝันเกี่ยวก็จะค่อยนั่นโลดถ้าบอกไปเที่ยบ่ถูก <laughs> ครับ
ก็บ่แน่หรอกค่ะเพราะว่าบ่มีผู้ใดเว้าง่ายๆคือมันบ่มีผู้ใด
เนี่ย ครับ ครับ ครับ
รู้เนาะว่ามันสิออกตัวใดมีแต่เว้าสู่กันฟังมันอาจสิเป็นมันอาจสิมาอาจสิถูกจังซี้แหมค่ะ
ครับแม่น ครับ แม่นแม่น ครับ
ก็เลยเห็นนั่นว่าเจ้าของอัน
นั่นล่ะ อืม
หีบทองนี่
ครับ
อยู่กับสิ่งจั่งซี้น่ะมีอิหยังแปลกๆมีเพิ่นมาให้โชคให้หยังมา
นี่ติ
นี่บ่ก็เลยอยากถามค่ะ
มันก็ ส่วนมากผมไปจังซี่บางเที่ยผมก็ บอกก็จะซื้ออายุกับเลขที่บ้านผู้ตายจังซี่นะมันก็มักออกจังซั่นนะ
อ๋อ ค่ะ
ครับมักออกจังซั่นเลข
ตามที่เวลา
ครับแม่น
เอาศพไปเอาหีบไป
ครับแม่น
งานศพก็ว่าซื้ออายุเพิ่นซื้อบ้านเลขที่เด้อจังซี้แล้วเขาเจ้าก็สิได้โชคจังซี้แม่นบ่ค่ะ
ครับ ครับ แม่นแม่นครับแม่น
แต่ว่าแปลกๆอยู่ในบ้านนี่เจ้าของนี่บ่มีบ่ค่ะ
จั่งใดล่ะครับมันแปลกก็แปลกอยู่ล่ะแต่ว่ากับผมมันแบบที่ว่ามันจั่งใดล่ะ
มันชินแล้วมันเลยบ่ย้านมันหยัง
มันชินแล้วก็เลยบ่ย้านบ่หยังแล้วก็สิบ่มีหยังมาต้องมาหยังผมตอก ครับ
ค่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดดีเฮานี่เพิ่นก็บ่มานั่นแม่นบ่ค่ะ
ครับแม่นครับแต่ว่าซุมมัน คนมากก็สิเห็นอยู่ล่ะอยู่ในนี่แต่ว่าผมนี่คือเพิ่นสิบ่มากวดมาตองหรอก
ค่ะ
ผู้ใดผ่านไปผ่านมาจั่งสิเห็นอยู่จังซี่บ่ค่ะ
ครับ แม่นก็จังหมู่ผมสิมาสิพากันไปตีไก่จังซี่นะ
ค่ะ
เขาก็ว่านางรับทราบอยู่นี่เขาบอกว่าเขาไปบอกเพิ่นเนี่ยเขาจะเอาไก่ไปตีจังซี่ก็บอกเพิ่นเพิ่นก็ไปก็คือชนะจังซี่นะ
ค่ะ
โอ้ค่ะ
เขามักแต่ทางเรื่องไก่เรื่องเลขผมบ่ค่อยมัก
อ๋อ <laughs> มักไปข้างนั้น
ครับ แม่นครับ
แต่งวดนี้ว่าบ้านเลขที่
แต่ใช้บ้านเขาว่าซื้อบ้านเลขที่นะซึ่งเขาจะซื้อใช้บ้านแถว
เขาเจ้าซื้อบ้านเลขที่
บ้านเลขที่ตัวใดค่ะบ้าน
นี้ก็จะ บ้านเลข 28
28
28แล้วก็หมู่7ตะกี้มันเคยออกกัน ออกอยู่นี่
สามตัวก็ออก
ครับแม่นตามตัวก็ออกตอนผมเอา ป้ายขึ้นติดอันมันก็ออกเลย มันออก2287บ่ตอนนั้น
ค่ะ
ครับ
อ๋อแต่ว่า
แต่ว่าผมกับทำมักเลขกับมัก1828นี่ล่ะเพราะว่า ตั้งลูกผมเกิด18ธันวาเมื่อกี้เห็นบ่
ค่ะ
ค่ะ
ลูกสาวก็เกิด18ธันวาบ่าย2บัดนี้ ลูกชาย ก็ข้างกัน6ปีก็เกิดอัน18ธันวา
ค่ะ
ตี2บางหน่อยๆลูกสองคนวันจัดงานวันเกิดเมื่อกี้นี่ถ้าเป็นซื้อผมก็จะซื้อเลขตัวนี้ละเลขอายุเกี่ยวกับของเจ้าของนี่แหละ พอเลขเบอร์โทรมันสิมันก็ลงท้ายด้วย281สินะ
อ๋อก็อยู่ในนี่คือเก่า
ครับก็อยู่ในนี้เก่าเบอร์โทรผมสองเบอร์ก็ อันหนึ่ง0614 281อันหนึ่งก็053โอ้แม่น0มันก็ลงด้วย18ด้วยกันนะตอนนั้นนะก็218ด้วยกัน
ค่ะ
ครับนั่นละ แล้วลูกสองคนเกิดวันที่18นะแล้วบ้านเลขที่ก็28นั่นสินะ
อ๋อก็เลข
ครับ
คันมากคันสมมติว่าสิซื้อสมมุติเนาะ
ครับแต่ไม่ได้ซื้อผมก็ซื้อเกี่ยวกับของเจ้าของนี่แหละ
ตัวใดแน่ก็จ้ะ
1828นะครับ
1828เท่านี้
ครับ ครับแมน แต่ว่าถ้าเกี่ยวกับเจ้าฝันเกี่ยวกับบ้านเนี่ย นี่มันเลข7ปัจจุบันมันกระบูจากที่กัน
ก็แม่นั่นบ้านเลขที่นี่ก็สิเป็น28หมู่7หรือว่ามันอาจจะเป็น287แต่มันจับใส่กันแม่นบ่ค่ะ
ครับ แมนครับ ครับ แต่ 287 เคมันออกอยู่3ตัวครับแมน
บ่แน่เนาะค่ะจะมาบ้านเลขที่เขา
แล้วอัน เลขที่อันคนนอนโล่งวังหนึ่งเพิ่นมานอนเพิ่นให้847กับ72เป็น ขึ้นมากบ่ค่ะ
แต่มากก็27นี่มันก็เป็นเลขวนอยู่นะ1727มันเป็นเลขวนอยู่กับบ้านเลขที่ผมเหมือนกันไหม เพราะมันมี2มี8มี7ที่กันนะ
แม่นคันตัดออกมาแม่นบ่ค่ะ
ครับแมน
28 หมู่7
ครับ แมนครับ
เพื่อเพิ่นให้โชคส่งท้ายปีเก่าเนาะค่ะ
ครับมันอาจจะ827ก็ได้มันวนอยู่ในนี่นะเล
แม่นค่ะ
ขครับแมนเพราะมันเคยเห็นออกอยู่ผมเอาติดไปไม่อยู่ไปเป็นไป
เพราะว่าฝันว่าได้กินลาบเนาะอยู่เฮียนเนาะ
แต่ว่าครับแต่ว่าเลขกัน18นี่ กับ17นี่กับ27นี่มันเคยออก ภายในปีนึงมันออกหลายอยู่ดิ
อืมมันออกดู
ครับแม่นออกดูอยู่ดิ
สถิติมาดู
ครับแม่น นะ แต่ผมนี่ บ่นั่นออกได้ตัวเดียวมากผมก็บ่ซื้อ
แต่ว่ากับผู้ใดถามก็บอกไปแม่นบ่ค่ะ
ครับก็บอกกับโซ่กันไปซื้อแหละครับมาเทียบมันเขาเนาะ
จ้า
ครับผมใช่ เขาก็ไปเบิ่งหลายๆหม่องเข้ากันแม่นบ่ ครับแม่น
จะตรงกับความฝันเจ้าของนั่นเนาะค่ะ
ครับ ครับแม่น ครับ
นี่ก็คือ
เพราะว่า เห็นกระเจ้าหรอกว่าไทบ้านเว้าว่ากระเจ้า28มันก็เต็มแล้วเลขที่บ้านมันเต็มมันเอาผมแต่ผมเนี่ยบ่รู้จักหรอกว่าเลขดังบ่ดังมาแต่ไส
จ้า
เพราะผม
บ่ได้นี่ทั้งนี้
คล้ายๆปล่อยว่างทางนี้แล้วนะ
จ้า
ครับปล่อยว่างแต่จังซี่แล้ว มีงานผมก็เรียนมาขึ้นไปส่งแล้วกันนั่น ก็บ่ค่อยได้มานอน ตรงนี้นะไปอยู่ทางใต้
อ๋อ
ไปเฮ็ดเกษตรอยู่ทางใต้
อ๋อไปย้อนไปเฮ็ดเกษตรแต่ว่าคันมีผู้ใดมานั่นก็จั่งค่อยมาเอาไปส่งเพิ่น
ครับ ครับแม่นมาไปส่งเพิ่นครับ
แต่ว่าอยู่นี่บ่มีคนนอน
บ่ครับบ่มีมีแต่ผีหลอก
นี่แหละบอกว่าพัก พักก็
เอา
บ่ครับบ้านบ่
คน
ผู้ใดอยาก
มีคนอยู่ก็มีแต่ผีหลอกเท่านั้นแหละครับผม
เพราะว่ามีแต่โล่งเนาะอยู่ในนี่
ครับ
เอาจ้าขอบคุณหลายๆเด้
แต่มาพูด
ครับครับผมครับครับครับขอบคุณครับครับ
อจ้าตัดตัวเลขคัน
แต่มาพูด
ก็ให้ FC 28หมู่7ก็เอามาใส่กันก็เป็น 287
ครับแม่นมาใส่กันมี2มี8มี7นี่แหละ
จ้า
สับหน้าสับหลังรถ
สองโตจ้ะ
ครับ
18 28
ครับ
แม่นบ่ค่ะ
ครับแม่น แล้วก็7
แล้วก็ติด7นี่
ครับ
1727นี่เนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่าบ้านเลขที่เพิ่นกัน
ครับ
287ตัดออกมาก็จะมี2772 2882ซึ่งตรงกับเลขไอ้เขียว
ครับ ครับ
ค่ะ
คนนอนโล่งเนาะ
ค่ะเอาโซ่ให้จักหน่อยได้
คือเห็นไหมคะมันค่อยได้หลายคน
มันจังได้หลายกล่องอ่ะ
อะไรก็ครับ
จับให้ไปเห็นนะมันค่อยเห็นหลายกล่อง
ซื้อ
ของไอ้เขียวจ้ะ
เออตัวเดียวกันเลย
เนาะค่ะ
เอาผู้ใดมักกัด
เป็นแนวทาง
จัดขัดกับพานเนาะค่ะ
นังเทียว่าตัวถือแต่ดิ
ครับผม ครับ
นอนวันแน่เนาะจ้ะ
ครับ ครับ
ปัญหาออกมาน้ำสิไปน้ำหาใส่บัตรที่นี่ ออกสามตัวนี้ไปน้ำหาใส่เง
ครับ
มาหานี่บัดสิเพิ่นค่าเพิ่นบ่อยู่อันเด็ด
ครับ
เพื่อเป็นตัวเลขน้ำโชคนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ค่ะ
เพื่อจะมี โชคให้ FC เนาะค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆนะครับผม
เจ้าของนะคะ
ครับ
เจ้าของบ้านเนาะค่ะ
เจ้าของแม่ หีบทอง
ครับ
เจ้าของ
บอกค่ะ
ครับผม
ทอง
ครับ
บ้านน้องตะไคร้ค่ะ
ครับนี่ก็เป็นแนวทางของเจ้าของบ้านนะครับผมก็คือว่าตัวเลขจะมักออกวนอยู่กับรอบตัวเพื่อนนี่แหละครับ เพื่อนก็ถูก3ตัวเป็นประจำนะครับผมแนวทางวันที่30ก็ได้มาแล้วนะครับผม FC ก็ให้โชคให้หมานไปด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ